สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ
บ่ได้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORA CHANNEL เกม PUBG Mobile อีกเช่นเคยนะครับ
เราสิอยู่บ้านนี้วะ
เอ๊ะ
หามัน
นอกวง
มีเนินใดเล่นได้แนววะ
บ่รู้ว่ะ
มันบ่มีหม้องเล่นบ้านต่ำมึงก็สิอยู่นี่ก็บ่
แต่ว่าบ้านตรงนั้นน่ะเป็นของมันแล้ว
นี่ก็บ่มีที่กันบังได้บ้านต่ำก็ได้
เช็คหรือยังนี่เช็คหรือยัง
มันก็ยิงเฮาบ่ได้ คันมันออกมาเฮายิงมันได้โคตรฟรีเลยอะ
ใครอยู่เมื่อกี้นี่มันบ่หันกลับมายิงเฮาอะตอนรถเฮาคว่ำ
คัน คันมึงบ่ปีนหลังคา
โอ้ ยังคุณหล่น
มันว่ามันไกลวงมันไกลวง วงบ่เป็นตาเล่นมันวะ
มันขับรถกลับไปกลับมาอยู่เลย
บ้านบ่เป็นตาเล่นมันบ่มาดอก
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
มันจอดบนเขา
จอดบนเขา
ยิงได้ยิงเลย
เขายิงอยู่
เห็นยิงกันแล้ว
รอมันยิง
อืม
ตัวเดียวเพื่อน
อ้าวนอกไปดิ สองตัวมีตัวเล่นอยู่มันนอกตัวนึง
บักหมู่บ้านยิงมันวะ
กูยิงมันนอกเหรอ
ยิงยางยิงยาง
บักหมู่บ้านก็ยิงมันนอก
มันหันนอกน่าจะชุบได้เลย
ที่หมู่ในหมู่บ้านนี่ยังที่ หนึ่ง เพื่อนเมามันนะ
บ่ถึกเลยวะ
มีสโคปแปดมึงเก็บอย่างกูยิงมันฮะ
เออสวย
ตาย ตายทั้งสองเลย
โคตรสวยเลย
บ่ยิงแล้วกูบ่เห็น
โอ้โห
อ้าวตู้บ่เห็น
หมูยิงเอายิงเอาอยู่
อ้อ
วงนี้อีกนะแม่เนาะ
มึงเข้าใจคำว่าคนสายตาสั้นอยู่บ่บักห่า
โอ้ยกูก็สั่นเฮือนนั่นแหละ มึงจะอ้างว่าแต่สายตาสั่นมึงบ่ซูมเลย
อยากยิงยิงไปเลยอยากยิงยิงไปเลยอยากได้คิวยิงเอาเลยกูบ่ต้องการ
เอามึงบ่ยิงซอยกันฮะบักอันนี้
แล้วแต่ ยิงบ่ยิงใส่หมู่หมู่ยิงอยู่หันทางเดียวมึงมีสโคปแปดมึงสิเห็น
ก็กูบ่เห็นยังวะ
บ่ซูมเลยทีนติ ย่างไปย่างมาอยู่ทีนติ
อ่ะกูซูมแล้วกูบ่เห็นเอาแล้วแต่มึงอยากเว้าอ่ะแล้วแต่
ว่าบ่เห็นรถเขาจอดอยู่เทิงนั้นบ่เห็นคน
เป็นเหี้ย
ยิงรถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูเห็นมึงกูบ่เห็นอีหลี
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
มามามา
<laughs> บุกริซับแม็กกูเห็น
เออ
มันไม่คันไปใส่
ข้ามไปได้ไหม
แม็กเบิร์ดพอดี ใส่เนิน
เพราะว่าเฮา
ใส่เดเซอร์วะ
เนินใดวะสิเล่นเนินใดเด้เนาะบ่สน
เฮ้ยมันขับรถออกมันขับรถออกมันขับรถออก เห็นบนรถมันจอดอะ มันอยู่ในบ้านมันส่องเฮามันส่องเฮา
เขารู้จะเอาบ้านมันวะ
มันส่องเฮา
บอกมันเห็นมันตรงห้องจอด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 
งับงับ
โอ้โห
เออโอ้โอ้โอ้
เสียงนี้
ไปบุงมาเพื่อนบุงมา
ไปเลยเขายิงอยู่วะ
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
ไปต้องไปวะ
นักกูไม่นั่งหน้าไม่ได้หรอกครับ
โอ้มีคนโดดลงมาจากเทิงเขามีคนเลื่อนลงมาจากเทิงเขา
เอารถบังเอามุม
โอ้โหคนก็สิโหดแท้ มองอยู่นะ
เอารถบังมุมนึงเอารถบังมุมนึง
ระวังระเบิดเด้อ
โอ้ มึง
มีคนเลื่อนมาทางนี้แหละ
สมองคุณนึง
ไประเบิดไปเก็บกระสุน
โอ้มันต่ำโพดว่าเล่นบ่ได้เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก้อนหินก้อนหินก้อนหินนี่ก็มี
Marked a location.
ระวังเด้อ
มุมนั้นมันยังยิงกูบ่ได้ดอก
อย่าคนให้ยิงอยู่
แต่ว่ากูเสียวแต่มุมนี้
Marked a location.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
สโมกวะมึงสโมกวะมึงเอาระเบิดกูไปกิน มึงเอาระเบิดกูไปกิน
เดี๋ยวกูเบิ่งทางนี้ให้เด้อ
โอ้ระเบิด ต่ำเลย ดูครับยับรถลงกู
นั่นดิ หัวแตก
บอก
เฮ้ยมันสเปรย์รถมันสเปรย์รถ เดี๋ยวตายตำรวจแน่ฮะ
อ่านก็มีเพื่อนก็มีเด็กยากกูมันมี
เปิดสมมติอีกลูกนึงดูว้า ยิงมุมเลยหลายมุมเลย แล้วก็ยิงรถทิ่มเลย
รู้แล้ว
ยิงรถทิ่มไปเลย ไปเลยยิงรถไปเลยยิงรถ
ต้องเคลียร์บักข้างๆ จังสิเล่นง่าย
หมวกกูเหี้ยเลยได้ชู
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
ใช่ไหม
มันวิ่งลงเขา
ตอนนี้ก็ยังอยู่ไกลๆเราอยู่
เช็ดเอาได้ก่อน
พยายามสูงครับ
โอ้ยมันสิลงมาตุยหลังเราเดี๋ยวกูเบิ่งหลังก่อนแป๊บนึง
มีคนขับรถ เอาบักหน้าตายแล้วบ่
บ่รู้บักบ้านตายยังนี่
ยัง
สองตัว คนน่าจะมากกว่าสองอยู่หรอก
เฮ้ยมัน
เกิร์มึงยิงไผเกิร์มึงยิงไผ
เฮ้ยระเบิดระเบิดหรือยัง
ยิงมันทางหน้าแล้ว
ระเบิดเด้อฮะระเบิดหรือสโมก กูบ่มียาปั๊มเลย นอกดีใช่ปะ เฮ้ยเฟอร์เดดนะ
ไม่ได้หรอวะ
บ่มีเฟอร์เดดนะกูว่า กูได้มีเฟอร์เดดอยู่
กูกินไปแล้ว
ใช่วะ
มันเหลือตัวนอกนี่เลยเห็นละ มันนอนอยู่ไทยเด้อ
บอลอะไร
บักระเบิดอะ
<laughs> นอกอีก
เฮ้ยบักนอกตายแล้วบักนอกตายแล้ว
วงบีบมันบ่
ยืนบังกันเลยเมื่อกี้นี่
ตัวหายอีกแล้ว
มันได้เข้าวงมาแล้วนอนอยู่มอไซค์ มันตายวงมันตายวงมันแล่นเข้าแล้ว มันวาบพร้อมบ่
ตาย
สวย
ถ้าตัวละบยืนบังเมื่อกี้ยิงได้อยู่ตัวละมันยืนบัง
เฮ้ยกูได้แคปหน้าจอแล้วกูได้แคปหน้าจอแล้ว
เฮ้ยกูนอกเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ได้ฝีมือในการเล่นเหมือนกัน